อยู่กับผมอีกแล้วทุกคน ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มาอะไรเยอะทุกคน แค่ผมจะมา เล่นเกมให้ทุกคนดูเป็นเกมก๊อปจากเดเรียว ที่จริงเกมนี้จะออกมา เลยครับทุกคน ที่จริงออกมาตั้งนานแล้วแต่ผมเพิ่งมาเล่นเพราะเนื่องจาก ผมสนใจที่จะเล่นเกมเดเรียวใน Roblox นะ แต่ว่าผมเล่นไม่ได้เพราะเนื่องจากโทรศัพท์กาก งั้นเรามาเริ่มกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเดเรียวครับ อุ้ยนั่นอะไรนะ ทุกคนผมจะไปเอาทองมานี่นะครับทุกคน เห็นไหมนี่ทอง เก็บปึ๊บ ก็วางไว้50เลยทุกคน อู้ โอเค งั้นจะซื้ออะไรดีเขาให้ถ่านมา3ก้อนมาแต่ผมไม่สนใจ อันนี้อะไรวะ เออไม่รู้ เฮ้ย ปืน ลูกกระสุนปืน เฮ้ย ซื้อปืนก่อนอันดับแรก เออเหลือ35บาท ซื้อลูกกระสุน เหลือ5บาททุกคน เก็บปืนไว้ก่อน ลูกกระสุนมาทีหลัง เออ นั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละทุกคน โอเค ไป กระโดด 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 เฮ้ย มันมีฐาน3ก้อนมา งั้นล็อกไว้เลยแล้วกัน ผมไม่อยากให้มันอันนี้ อันนี้ก็เข้าเตาไปก่อนเลย โอเค อีก2ลูกก็เก็บไว้ โอเค ทุกคนได้เวลาออกเดินทาง นะครับ แหลกๆหน่อยทุกคน โทรศัพท์กากหน่อย <laughs> มา นี่ทุกคนก็ สภาพของเกมเดเรียวที่ก๊อปมาจากคนอื่น มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะทุกคน เฮ้ยแต่ผมเจอซอมบี้ และบ้านนั้นมีอะไรบ้างไม่รู้ ไหนลองยิงดิ ตืบตืบ แตกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งล่ะ ตืบ ตืบ แล้วก็ตืบ เอาไม่พอ โอ้ยอุ้ยกระสุนนี่โหลดนานจังวะเหี้ย คนอื่นเขาไปประเทศอื่นแล้วมึงยังรีรออยู่ เจอฐานเดียวมันคุ้มไหมวะที่กูต้องมารอนี่ โอเค แต่ไม่ช้า เฮ้ย ซอมบี้เก็บได้วะทุกคน เฮ้ย ไอ้เชี่ยได้เดียว ได้เดียวเกม โอเค งั้นก็เอาฐานออกมาก่อน แล้วก็ปักไว้ตรงนี้แหละ โอเค ไปกันต่อ ซอมบี้มันเป็นเชื้อเพลิงได้ไหมวะ อยากรู้ น่าจะเหมือนเดเรียวแหละ คงไม่มีอะไรที่จะแปลกหรอกที่เกมนี้จะ คล้ายเดเรียว นี่ทุกคนก็ผ่านมากี่นาทีแล้ว ว้าว เฮ้ยแต่เกมนี้ก็คล้ายเดเรียวอยู่นั่นนี่ทุกคน แค่สภาพของเกมนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ว้าวทุกคน ตอนนี้10,000แล้ว นี่ผมเจอร้านอะไรไม่รู้ทุกคน ใช่เปล่าวะ ไม่รู้ เฮ้ย แต่ซอมบี้มันเยอะว่ะทุกคน เฮ้ยผมมีสูตรกลทุกคนดู นี่ ถ้าซอมบี้มาแล้วก็ตีตรงนี้ได้เลย เฮ้ยผมลงไป โอ้ผมล้มทุกคน โอเคก็ตีจากตรงนี้แหละทุกคน ได้นี่ โอ้ตอนคืนอีก แม่ง ทำไมถึงต้องเป็นตอนคืนวะ ทำไมถึงไม่เป็นตอน โอ้โห ซอมบี้มาอีกนาน ซอมบี้มาเรื่อยๆนานแน่นาน นานเลยทุกคนโอ้ ซอมบี้มาทุกช็อตเลย ฉัน ผมจะตัดไปตอนเช้าแล้วกันนะทุกคน งั้นเพื่อไม่เสียเวลาดีนิ้ว ว้าว 1,000 เมตรแล้วทุกคน เราต้องตรงไปประมาณสัก 50,000 เมตรพอทุกคน ผมว่ายังไงก็ถึงอยู่แล้วอะซอมบี้ประมาณสัก 2-3 ตัวแบบนี้อะ <laughs> ทุกคนผมเพิ่งเห็น เฮ้ย ซอมบี้มัน โอ้โห กระดูกตุ้งแต่งตุ้งแต่งตุ้งแต่ง โอ้โห เฮ้ย แต่ผมอยากแวะบ้านมาทุกคน แต่ ทำไงได้ ขอเริ่มจากบ้านหลังนี้แล้วกัน ซอมบี้มาตัวแรกเลย คุ้มเปล่าวะที่ผมต้องมาเจอรูปภาพเนี่ย โอเค งั้นผมขอไปอีกบ้านหนึ่งแล้วกัน ขอแบบบ้านนี้รอบสุดท้ายเลย ขอลองเจอ ซอมบี้ speed เถอะ ไม่เจอ ซึ่งผมจะบอกว่ามันเป็นซอมบี้ ชั้นดีนี้ที่มันอันนั้นให้เรานะ ผมว่าผมเจอตรงไหนวะตรงนี้ เอาเนาะทุกคน เฮ้ยแต่ไอเชื้อเพลิงที่อยู่แบบนานๆแบบนี้ก็ดีอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยผมลืมไอเฮ้ยซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้ speed มาทุกคน นี่แหละของชอบผมของชอบ อ้าว เอ้าเว้ยเว้ยมันวิ่งไวป่ะ วิ่งไวป่ะ เฮ้ย ตุ้ม นั่นแหละ จำไว้นะทุกคนว่าตัวนี้มันให้เชื้อเพลิงกี่ แต่ผมว่าน่าจะเยอะอยู่ทุกคน ผมเคยเอามา 5 บาท โอเคผมจะไม่ไอ อันนี้นะทุกคน ผมจะยกไปนี่แหละ เพราะผมต้องเก็บ เชื้อเพลิงซอมบี้ไว้ เฮ้ย นี่ทุกคน เฮ้ยมันไม่มีอะไร ดีเลย อันนี้ผม ต้องการ ทุกคนครับ ผมตายแบบไม่ได้มีสาเหตุ ซึ่ง หูฟังของผมมันดับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ผมเล่นไม่จบ ก็ขอโทษนะครับทุกคน การภาพไอ้เหี้ย เอ้า ผมโดนซอมบี้ เอ้า ผมโดนซอมบี้ฆ่าตายทุกคน ผมจบที่ 27,024 ไม่ใช่ดิ 27,214 เมตร ผมเพิ่งรู้ตัว เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องกลับมาเริ่มใหม่ตอน เฮ้ยผมไม่อยากเริ่มต้นใหม่โอ้ ผมอุตส่าห์มาถึง โอ้ทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละทุกคน ก็ จะมีแค่นี้แหละทุกคนผมตายเพราะอะไรไม่รู้ ตอนแรกคิดว่าโอ้ทำบั๊กบินได้แน่นอนดิทำบั๊กทะลุ <laughs> แมป <laughs> แล้วทุกคนก็ มันมีบางช็อตหนึ่งนะทุกคนที่มันไม่มีเสียง ผมไม่รู้มันเป็นไปได้ยังไงแต่ผม อาจจะต้องตัด ช็อตส่วนนั้นหน่อย ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็ จบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตาม ตอนนี้ผมก็ ให้ทุกคน พิมพ์ Q&A เพื่อมาถามที่ผมจะ หาคำตอบให้ทุกคนเช่นคุณอยากจะถามว่าผมอายุเท่าไหร่แบบนี้ทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ จาก YouTube ผมก็124 130 ซับแล้ว ผมไปดูล่าสุดมา ว้าว ก็ถือว่าเป็นยอดวิวที่ ผม พอใจมาก งั้นก็จบแต่เพียงเท่านี้ทุกคนอันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรนะ มาแบบ เยาะเย้ยสิ่งที่ผม ผิดพลาดตั้งแต่แรกงั้นขอฆ่าตัวตายแบบนี้แล้วกันทุกคน โอ้นั่นนั่นนั่นซอมบี้ซอมบี้ทุกคน ซอมบี้เราจะมาแกล้งมันกันทุกคนโอ้ยโอ้ยพลังงานหมดเลยทุกคนไปไปไปบายทุก